สวัสดีตอนเช้าครับผมมาอยู่กับช่อง Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผมถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เช้ามืดมืดจริงๆนะครับผม มืดตึ๊บเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องเปิดประตูก่อนนะครับผม กลายเป็นเด็กเปิดประตูไปแล้ว เปิดแรงไม่ได้ประตูก็หล่น โอเค เปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยามก็หลับนะครับผม <laughs> นะครับ โอเคเราไปกันต่อเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้าเลยนะครับผมไปอันนี้เดี๋ยวเช็ดกระจกสักนิดหนึ่งนะครับผม เช้าเช้าตอน เราวิ่งมาเช้ามืดนะครับแมลงเยอะ แมลงเยอะนะครับใช้ไอ้ที่ปัดน้ำฝนนะครับใช้น้ำล้างมันล้างไม่ค่อยสะอาดนะครับทุกคน ก็เลยต้องมาเช็ดอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นคราบเหนียวๆนะแมลงตอนเช้า ตอนเช้าๆก็ ประมาณนี้นะ สำหรับตัวผมนะครับผมเช้ามาก็จะเช็ครถเช็ดกระจกนะครับ ก็จะเช็คดูว่าไฟติด นะครับ คือสำคัญเลยนี่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี่สำคัญเลยนะทุกคน ก็ควรจะเช็คอยู่บ่อยๆนะครับว่าไฟท้ายไฟเบรกติดไหมไฟท้ายติดไหม ประมาณนี้นะครับ โอเค เช็ดได้ประมาณนี้ฮะ คร่าวๆ ให้สะอาดกว่านี้ก็คงต้องแบบว่า ล้างนะครับผ้า เอาผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เราก็เดินมาดูไอ้ ไฟนะครับผม มันขาดไปดวงหนึ่งนะ นี่นะครับ ข้างในก็คือมันขาดแล้วสายไฟมันขาดนะทุกคน สายไฟขาด น่ะ ติดดวงเดียวแต่ดวงบนมันชัดอยู่นะครับก็เลย ยังพอสว่างอยู่เดี๋ยวค่อยไปต่อใหม่นะครับผม อันนี้ข้างซ้ายนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ไฟรีไม่ติด ติดแต่ไฟเลี้ยว สภาพมันอาจจะไม่ ชัดสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ารถวิ่ง หินวิ่งทรายนะครับมันก็จะสภาพประมาณนี้นะ มันไม่ได้เลี่ยมเหมือน รถวิ่งล่องนะทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจนะฮะ <laughs> ก็พยายามหลายคนเขามี ระบบการดูแลที่ดีนะครับมันก็เลยทำให้ เขาเรียกอะไรล่ะการดูแลบำรุงรักษารถก็จะดีขึ้นไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นบางบริษัทมันจะไม่มี เขาเรียกอะไรการบำรุงรักษานะครับคือ อุปกรณ์ในการดูแลนะครับมันไม่มีนะครับผม อันนี้ก็ไม่ติดเนี่ย ตรงนู้นไม่ติด อันนี้ไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับตรงนี้ไฟเลี้ยวไม่ติดอันนู้นไฟเลี้ยวติดแต่ไฟหรี่ไม่ติด อันนี้ไฟหรี่ไม่ติด <laughs> ไฟเลี้ยวติดนะครับผม ก็เนี่ยเป็นสภาพนี้นะครับผม ก็มีน้ำฉีดกระบะก็ดีเท่าไหร่แล้วนะครับผมบาง บริษัทก็จะมีพวก ปั๊มแรงดันนะครับปั๊มฉีด ล้างทำความสะอาดนะครับผม มันก็จะดีไปนะครับส่วนเราไม่มีนะครับผม ก็เลยต้องทำใจนะครับผม ก็ดูแลรักษาก็ได้ประมาณนี้นะครับได้แต่หัวหาง นะครับ มันไม่สามารถดูแลได้นะครับผม เช้าๆผมก็ชอบมา อยู่ตรงนี้นะครับผมมาเช็ครถเช็ดกระจกอยู่ตรงมุมนี้เลยนะครับผม ก็มันที่มันกว้างถนนมันกว้างรถมันน้อยนะครับ ก็รถมันน้อยนะ บรรยากาศทุ่งนาก็มีนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม เวลาโหลดจากยุงมาก็จะเป็นสภาพนี้ครับแบบ เป็นนูนกลาง ถ้าเป็นรถตักนะมันจะปาดให้ได้นะครับผม นี่นะครับ แต่ตะกี้ดำออกหน่อยหนึ่ง เนี่ยตูดเปิดเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ตักรถตักอะตูดเปิดหน่อยเดียวไปเป็นตันเลยนะครับผม <laughs> หายไปเป็นตันเลยทีเดียว นะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต คลุมผ้าก่อนนะครับทุกคน ไม่คุมก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนนะครับ400นะครับผม คลุมผ้าไปที่เรียบร้อยก็เดินทางกันต่อนะครับผม <laughs> เป็นแบบนี้ เป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ บ่ายโมง 36พอดีเลยนะครับผมเข้าเวลาทันพอดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีติดเวลาตรงตลาดนะครับ ก็ มันเป็นทางลัดนะครับ ถ้าไปทันก็ดีนะครับผมมันก็จะได้ไม่ต้อง วิ่งไปติดไฟแดงตรงๆนะครับ ถ้าเราวิ่งเข้าบางเลนแล้วมันจะติดไฟแดงเยอะนะครับผม ก็เลยต้องวิ่งเข้าไปทาง ตลาดบางหลวงนะครับ ก็มันติด เวลาบ่าย 15 นาฬิกาประมาณ 15:30 นะครับก็บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับผม ก็ ทันนะครับเวลานี้ เดี๋ยวก็ ยาวๆครับ60ยาวเลย60 65ยาวเลยนะครับผม โอเคครับ เดินทางกันก่อนครับผม จอดคลุมผ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ ออกเดินทางต่อนะครับ ซึ่งก็เข้ามาเส้นนี้แล้วก็คือ เดี๋ยววิ่งอีกสัก ไม่กี่กิโลก็ถึงบริษัทแล้วนะครับ แล้ว จอดเก็บผ้าแล้วก็ เช็ครถนะครับก็คือดูลมยางบ้างอะไรบ้างนะ เรื่องปกตินะครับเวลาขับรถ จอดกันเรื่อยนะครับผม สำหรับรถที่ไม่ด่วนนะจะจอดบ่อย กระแทกสีจนขาดเลย เป็นรูเลยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่ามันจะสั่นอีกไหม ไม่น่าจะโดนแล้ว เดี๋ยวต้องลองดูนะครับผมตะกี้มันเสียงมันดังตัวล่างอ่ะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวนั้นมันหลุดน็อตมันหลุดไปนะครับ ก็เลยต้อง จอดเช็คดูเมื่อกี้จอด2รอบแล้วผมไปเขย่าไปดูยาง ตอนแรกคิดว่ายางมันฉีกนะทุกคน แต่ก็ มันไม่ได้ฉีกนะยางมันยังใหม่อยู่แล้วก็ ผมเขย่าล้อดูก็ล้อก็ยังแน่นอยู่นะ ก็ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่ามันจะดังไหม ถ้ามันดังอีกก็ คงต้องขึ้นแม่แรงนะครับ แต่ถ้ามันไม่ดังก็โอเค มันยังดังอยู่กึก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 เนี่ยครับ เดี๋ยวต้องรอดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราลองขับ ไปสักพักก่อนว่ามันจะดังไหม ถ้ามันดังอีกก็คงต้องหาสาเหตุให้เจอนะครับว่าไม่รู้ว่ามันดังตัวไหนนะครับ ล้อก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหลวมหรือเปล่าแต่เท่าที่เขย่าดูมันไม่หลวมนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกที ถ้ามันยังดังแรงก็เดี๋ยวต้องหาน็อตขันอะไรให้มันแน่นกว่านี้นะครับ เดี๋ยวต้อง ลงทุนมุด ไปนอนดูใต้ล่างนะครับใต้หัวเก๋งนะครับว่ามันดังอะไร นะครับ หรือไม่ก็ต้องยกหัวดูนะครับว่า มันมีอะไรหลวมมีอะไรหลุดหรือเปล่า โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่อยากจะ <laughs> ทำคลิปยาวๆแล้วนะครับผมก็ อยากจะทำคลิปแบบสั้นๆเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย